สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใช้แรงงาน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อ พี่น้องให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง หาเงินหมานเงิน หาคำหมานคำพี่น้อง มื้อนี้ลุงอ้วนพี่ละมาท่งนา พิกัดทั้งคอกควายพ่อใหญ่เพ็งแม่ใหญ่ลาตรี บ้านห้วยคู หมู่ 14 ตำบลนาหนัง โพนพิสัย หนองคาย พี่น้องเอ้ย เพิ่นนอนไฮ่นอนนา นอนนาเลี้ยงควายพี่น้อง ลุงอ้วนมื้อนี้ก็มาหาเลาะท่งเลาะท่าคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย มาหาเปิดราคาขายงัวขายควายพี่น้อง ก่อนสิไปฮอดหม่องเพิ่นสิขายอีหลีก็แวะมาเล่นนำพ่อใหญ่เพ็ง แล้วก็อยู่บ้านเดียวกันกับลุงอ้วนนี่ละ เห็นคอกควายลาวพาได้ปล่อย ควายลาวพาได้ปล่อย ส่วนก็เลยแวะเล่นนำ แต่ว่าลาวว่า ยายลาวสิขายอยู่ว่าซั่น ยายเพิ่นบ่อยู่บาดนี้ พ่อใหญ่เพ็งกับพี่ พ่อใหญ่เพ็งอยู่อยู่ดอก ซ่อมเบิ่งพ่อใหญ่เพ็งนั่งตรงมงอยู่หั่น <laughs> เอาพี่ ยายบ่อยู่ ยายเข้าในบ้านว่าซั่นว่า ไม่ถามข่าวถามข่าวนี่เนี่ย สิขายตัวใดซื้อตัวใดควาย ออกใหม่ก็มี ดังไฟอูดอู้อยู่เนี่ย สิไปเลี้ยงทางใด ปล่อยทางใดเนี่ย <laughs> เออ เกี่ยวหญ้าจะได้ไปเกี่ยวให้สนะสนายแต่ว่า ควายบ้านๆ ล่ะพี่น้อง แต่ว่าเราเลี้ยงควายแพะดีดี พ่อใหญ่เพ็ง คนเจ้าของเพิ่นย่างสู้สักสู้เซ่มาแล้ว <laughs> สวัสดีลุงใหญ่ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ยังสิปล่อยทางใดควาย คือได้เวลาปล่อยแล้วติ
บ่ สักหลักกันไว้
สักหลักกันไว้ซื่อ ว่าสักตัวซะนี่ก็อยู่ติควาย
ตัว
เออ ย่านปะแดงกันบ่
เออ โง่เนาะ
เออ
โง่แกมสลัด
เออ งูแกมสลัด
แกมโกง
เออ คันบ่เสียบอีหลีนี่ก็บ่ได้ ไฟก็ได้ แต่คันตัวส่ำนี้ก็อยู่
อยู่ คันเชือกนี่ไปดมเบิ่งรถเด้นี่ คันเป็นรถจังซี่นี่ เข้าใกล้บ่ได้ ย่านหลายลวด
เออ จักตัวพ่อใหญ่เพ็งควายอยู่นี่
อยู่นี่ทั้งเบิดมันก็ 15 ตัวพอดี
อันคือว่าควายเพิ่นควายตัวมันเป็นจั่งใด ควายเพิ่นควายตัว
อันนี้ควายเขา
ฮะ
อันแม่น
ควายเพิ่นควายตัวนี่หมายความว่าจั่งใด อันซื้อควายไป เอาหยังก่อ เอาควายเพิ่นมาเลี้ยงเอาปันกันซั่นบ่
เออ
โอ้ เลี้ยงจักปีแล้วเลี้ยงปันกันอยู่นี่
2 ปีกว่า
2 ปี
เออ
เพิ่นเอามาให้เฮาเลี้ยงจักโต
เอาแล้วแต่สิเอา
เอาปันกันจังไดนี่
ปันลูกออกมา
เฮาเอาก่อนบ่ คือเพิ่นเอาก่อน
เออ เฮาเอาก่อน
อ๋อ ผู้เลี้ยงเอาก่อน
เออ
สับกันเอา เจ้าออก ควายออก เฮาเอา ออกตัวรุ่นเพิ่นเอา ออกอีกเพิ่นเฮาเอา ออกเพิ่นเอา โอ้ สับกันจังซี่
เออ
โอ้ ออกใหม่ก็มีตัวนี่
ฮะ
ออกใหม่ก็มี
แม่นแล้ว แม่นั่น
โอ้ ออกใหม่ตัวหนึ่งเพิ่นน่ะ
เออ
อันนั้นออกของเพิ่นของเฮานั่น
อันนี้ออกนำเฮาเนี่ย
ตัวผู้ตัวแม่ล่ะน่ะ
ตัวแม่
อันของเพิ่นบ่
เออ แต่ว่าก็เป็นของเฮานั่นแหละ
โอ้ เป็นควายเฮา
ออกเทื่อหน้า ออกแม่หนึ่งอีกจะค่อยเป็นของเขา
โอ้ ออกตัวนี้เป็นของเขา
เออ
โอ้ หลายตัวควายน้อยนี่แหมควายน้อยรุ่นปีนี่แหม
เออ
รุ่นขวบนี่แหม
เออ หลาย
ควายน้อยรุ่นขวบนี่หลายหลายพี่น้อง จักตัวรุ่นขวบนี่ รุ่นแอบไฮ่แอบนาเฮาตะเก่านี่
เออ พอดี พอดี
จักตัวพ่อใหญ่เพ็ง
เด้ แม่นเบิดละยืนอยู่นี่
โอ้ ท่านได้สนเข้าจักตัว
ว้า
กำลังดื้อตัวนี้
เออ กำลังดื้อ กำลังมอง
<laughs>
เนี่ยไปนำบ่ทันน่ะ
เออ สิต่อขาเจ้าของล้มมาแล้วนำควาย
เออ
ควายอันเขาเจ้ากำลังเขียวกำลังออก
เออ หาวหาวเด้อ
เออ เขาดอกกำลังออกฮวงเด้พี่น้องเอ้ย บ้านลุงอ้วน ทั้งบ้านลุงอ้วนซุมื้อนี่กำลังถอก กำลังเฮ็ด คันบ้านเอิ้นบ้านเมืองเฮาก็อันหยังก็กำลังเอาใหญ่ลักมองเนาะ
เออ
กัดของมันคือเสียโลด
เสียแล้วกินข้าวยามนี่
เออ คันเสียยามนี่ก็คือเพิ่นมาดเอาราคาเลยเด้ คันไปกัดเขาเพิ่น อันนี้ข่าวว่าแม่ใหญ่ละตีแล้วสิเปิดราคาขายซั่นดอก จักตัวเฮาสิเปิดราคาขาย
จัก
จัก
เออ
เป็นผู้เลี้ยงซื่อตัวนี้
เออ ผู้เลี้ยงซื่อ
<laughs> เป็นผู้เลี้ยง
ๆ เออ
เออ เป็นผู้อัน
เงินมันของเขา ขายเขา
เออ เงินผู้เขา <laughs> ขายเขา
เออ
โอ้ย เจ้าตัวผู้ว่าขายบ่อยู่พี่น้องเอ้ย พ้อแต่พ่อใหญ่เพ็งบาดนี้ อันผู้ขายเพิ่นบ่อยู่ ก็เลยบ่จักราคา คันแม่นขายก็ขายซุมนี้บ่ พ่อใหญ่เพ็ง ของเจ้าของนี่บ่
เออ ก็ขายของเจ้าของนั่น ขายบ่ได้
ซุมใหญ่นี่เป็นของเพิ่นเบิดบ่
เออ
โอ้ นี่พี่น้องแม่คอกแม่หลักนี่ ซุมเพิ่นมาให้เลี้ยง เลี้ยงลูกปันกันบ่ได้อะเนี่ย ซุมหลักยังเลี้ยงให้แม่คอกแม่หลักเพิ่นนี่ จักตัวแม่คอกแม่หลักเพิ่นพ่อใหญ่เพ็ง
ว้าย ที่จริงมันก็มอเศร้าพุ่นแหละ เพิ่นเอาขึ้นไป
เออ เพิ่นเอาขึ้น เพิ่นเอาขึ้นไปครึ่งหนึ่ง
เออ กับควายน้อยซุมปันกันเนี่ย ซุมนี้แล้ว ปันกัน
โอ้ ควายหลายตัวแล้วเนาะ
เหลือแต่ของตัว
อันควายแม่คอกแม่หลักซุมมาเลี้ยงลูกปันกัน เขาเจ้าเอาไปคือพี่น้อง เจ้าของเก่าเพิ่นเอาไป แบ่งปันออกไปซอย มันเลี้ยงตัดหญ้าบ่ไหวว่าซั่น
มันหลายโพด
เหลืออยู่ประมาณหกเจ็ดแม่อยู่นี่เนาะ แม่คอกแม่หลักเนาะ
สี่แม่ ห้าแม่
เนี่ย มีแต่แม่ใหญ่ๆ บ้านคงซุมมันกำลังขี้ดื้ออยู่นี่ แม่นนั่นกำลังแอบไฮ่แอบนาตะเกาเฮานี่ มันแม่นเบิดนี่ของควายเพิ่นปันให้นี่ ซุมเลี้ยงเอาเนี่ย โอ้ กำลังดื้อๆ เนี่ย นี่ละ ผู้ใหญ่เราสิขายมันขายซุมนี่แหละนี่ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่บ้านพี่น้องเอ้ย เนี่ย กำลังยำแขวเอี้ยงยางยิงยางยิงนี่ โอ้ หลายตัวเหรอ คือว่าแปดเก้าโตอยู่บ่ดีนี่
เออ
เนาะ ตัวผู้จักตัว ตัวแม่จักตัว พ่อใหญ่เพ็ง ควายเจ้าของเนี่ย
ตัวผู้สามบ่
สามบ่
เออ
บักหน้าส้นๆ เนี่ย
ทุกมื้อนี้มีแต่ตัวแม่บ่เด้นี่
เฮ้ย อยู่ข้างหน้าเนี่ย
เออ มีบักเถิกบักดำ ตัวน้อยๆ ตัวหนึ่ง 12 หรือไม่สาม ว่าเถิกเลยสาม
เถิกสาม โอ้ บ่อนสิได้มาอีกรอบหนึ่งบ่เนาะพี่น้องเอ้ย สิมา
ถ้าบ่กินได้อ่างก็บ่นั่นเด้
ฮะ
ห้วยน้ำฮองบ่กินเด้
โอ้ เพิ่นอนามัยตัวเดีย
โอ้ย อนามัยจับ
<laughs> ควายบ้านๆ นี่แต่อนามัย
เออ
อันน้ำห้วยน้ำฮองก็บ่กินเลย
ว่าถ้ามากินแต่อยู่นี่
โอ้ ถ้ามากินแต่อยู่โบกอยู่ท่อนี่ติ เออ อยู่อ่างอยู่โบกอยู่ท่อ โอ้ เพิ่นคิดต่อเด้ เพิ่นเคยได้อยู่ได้กิน เอาเกลือใส่เพิ่นบ่ ให้ไผเพ่ง
ฮะ
เอาเกลือใส่ให้เราบ่
บ่
อ๋อ แต่ว่าแซ่บหลายคันมากินอยู่นี่ติ
เออ น้ำไหลตาดๆ เจ้าหิวปานใดก็บ่กิน
บ่กิน
บ่
ถ้ามาแล่นกินอยู่พี้เลย
เออ ไปเลี้ยงเบิดมื้อก็เบิดมื้อ บ่เห็นกินน้ำจักเทื่อ
เออ คันกินอยู่นี่ก็แซ่บหลาย
เออ ผู้เดียวได้ใส่ ผู้เดียวได้ใส่เลยเนี่ย
เออ ชีวิตบ้านนอกคอกนา ผู้นอนไฮ่นอนนา พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่เพ็ง แม่ใหญ่ลาตรี บ้านห้วยคู หมู่ 14 ตำบลนาหนัง โพนพิสัย หนองคาย เพิ่นมานอนไฮ่นอนนา มาเฮ็ดมาสร้าง มาเลี้ยงควาย อยู่ท่งอยู่ท่าพี้ละ อันนี้ห้วยหยังนี่พ่อใหญ่เพ็ง หม่องอยู่นี่
เอ๊ะ เป็นห้วยอีหยังแล้ว
<laughs> โซนกลางโคกกลางป่าทางพี้ละพี่น้อง ทางบ้านกองขันโพธิ์ศรีหมู่ 5 พี้ละ กองขันหมู่ 5 โพธิ์ศรีหมู่ 12 ทางนี้ละ ย้อนๆ ลงมาทางพี้ละ คอกควายเพิ่น เพิ่นมาอยู่ไฮ่อยู่นา มาเลี้ยงควาย เอาไว้บ้านลำบาก ไล่ไปไล่มา
เขาก็บ่ให้เข้าซ้ำเด้
เออ
ในบ้าน
สิไปเฮ็ดคอกอยู่บ้านก็เหม็นขี้เหม็นนั่นอีก
เขาก็บ่อยากให้ผูกให้มัดคนละในบ้าน
เออ ซุมื้อเป็นซั่นติ
เออ เป็นจังซั่นตัว
ก็เลยมาอยู่ไฮ่อยู่นา
เออ
โอ้จังได๋ปลาก็ลงตรงพี่น้องเอ้ยพี่น่ะ อยู่ตรงไห้ตรงหน้า นี่ลำห้วยพุ่นมาเฮ็ดตรงไว้น้ำไหลจอกแจกจอกแจกอยู่พุ่น เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ โอ้ยสรุปแล้วก็คือมื้อนี้บ่ได้เรื่อง <laughs> มาเสนอภาพบรรยากาศ ตะขอกควายอยู่ซื่อ นำเสนอภาพบรรยากาศวิถีชีวิตคนนอนนาพี่น้อง มาเบิ่งว่าพ่อใหญ่เพ็งเราสิเปิดราคาตัวใดว่าซั่นเพิ่นอยากเปิดราคาขายแบ่งปันดอก ว่าพ่อนี่แบ่งเบาภาระตัดหญ้าแน่ว่าซั่นแบ่งเบาภาระแล่นนำแน่ว่าซั่น <laughs> เออเพราะบ่ได้หนักแล่นนำก้นได้ว่าซั่น อันนี้ละคันมันออกก็จะออกหมู่นี่ละของเจ้าของนี่ละงูอันขี้ดื้อใหญ่แล้วเราว่า โอ้จะเป็นตัวใดเนาะบาดเฮ้ยยกเบิดก็บ่จักพี่น้องเอ้ย
เนาะ
คันแม่นนั่นแบ่งเบาออกมื้อนี้สุดนี่ก็สิเบาหลายเติบเด้เนาะ
ว้ายมันหน่อยมันก็ไข่แล้ว
<laughs>
คืนว่ามันจะถือลวดเด้
ว่า
เออ
ย่านเป็นหยังมาลวดอ่ะ
โอ้ยเขาบ่ฮอดว่าเขาใกล้ลวดอะ พอจะได้ยินเสียงตับตับเนี่ยฟังสลอสแลได้นี่
เออ จักโมงเลยสิปล่อยเพิ่นเนี่ย
พุ่นละเนาะ4 โมงพุ่นละ
เออรอ4 โมงหมดติ โอ้เพิ่น
เช้าแล้วก็นั่นคำ
โอ้ย
บ่หลายแม่
เออ อันนั้น เพิ่นเอามาให้เลี้ยงนี่แล้วแต่เฮาสิเลี้ยงจักปีบ่ถึงจังได
ก็แล้วแต่เฮาสิมีปัญญา
คันเฮาเมื่อยเฮาล้าเฮาเลี้ยงบ่ไหวแล้วเอาคืนให้เพิ่นก็ได้เห็นบ่
เออ
โอ้แสดงว่าได้ควายหลายเติบตัวนี่พ่อใหญ่เพ่งเนี่ย
เออบักปานมาเลี้ยงอยู่2 ปีบ่
โอ้
มันไปบ่ไหวมันผู้เดียว
เออ
แล้วบอกเพิ่นเอาขึ้นไปเครื่องปั่น
แบ่งปันไปนำ
เพิ่นของเพิ่นเพิ่นเอาไปขายเบิดเด้อเพิ่นบ่มีคนเลี้ยง
โอ้
ครับนี่คันมันโซนเข้าก็พอดีแอบหน้าเด้
ว้ายแต่เก่าเฮาก็ไถนาทวนๆพุ่นแล้วนี่
เออนั่นแหละบ่มีชนกันได้บาดนี้
เออ
เอาจนว่าฟ้าเพิ่งผู้ได้บาดนี้
<laughs>
คันว่าปล่อยนี่หญ้าอยู่ไสนี่หลุมไปก้อนหมู่คันเชือกขาดกับแม่นล่ะ
อืม
เขา ไปท่านกับท่านไปว่าท่านสิเขา คันมีเข้ามันไข่อยู่จับมัด
ผูกแต่แม่ใหญ่ตัวไว้นี่เห็นบ่
เออ
ว่าน่ะหยอกกันแล้ว ตึมตั้มตั้มแล้วเพิ่น
แต่ให้ก็เอาอีหลีบ่
เออ ควายแม่ต้น
เออ ควายแม่
โอ้ย แม่นยีราตรีนี่เสียวมาง่ายบ่ล่ะ
จัก
เออ
บ่ได้หรอก คันเขาในบ้าน
เออ
เอาอีหลี
ผู้สิซื้อสิขายพี่น้องเอ้ย ผู้สิซื้อสิขาย ผู้สิว่าราคา ก็เลยบ่ฮู้จัก อยู่แต่ผู้เลี้ยง ผู้เลี้ยงเลยบ่ฮู้จักสิว่าจั่งใดบัดนี้ เป็นผู้เลี้ยงให้ว่าซั่น ผู้เก็บเงิน ผู้ขายอยู่ <laughs> บ่อยู่
ธนาคารอยู่นำเขา
เออ ธนาคารอยู่นำเขา <laughs> พ่อใหญ่เพ็ง เจ้าของควาย คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ลุงอ้วนมาแวะถามข่าวอ้ายชายผู้เพิ่นเลี้ยงควายอยู่ท่งอยู่ท่า ยินข่าวว่าเพิ่นสิเปิดราคาขายว่าซั่น แบ่งปันออก เพิ่นเลี้ยง มันบ่ไหวนำเกี่ยวหญ้า บ่ไหวนำแล่นนำ เออ หนุ่มเหลือหน่อย <laughs> ขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม เป็นกำลังแรงใจให้คนทำงาน คนใช้แรงงานพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศ ให้สุขภาพแข็งแรงพี่น้องเอ้ย หาเงินหมานเงิน หาคำหมานคำ โชคโชคหมานหมาน ทุกสาขาอาชีพแหละครับ สำหรับมื้อนี้ลุงอ้วนก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้ซะก่อนครับผม สวัสดีครับ พ่อใหญ่เพ็ง สวัสดีครับผม สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงเด้อ อ้ายชายเอ้ย แล่นนำควายให้มันไวๆ แล่นทวนทานทานรถ
นั่งทอดตัว
ว่าซั่นมึงควายไปกินข้าวเพิ่นบ่ไหวเด้
จำเป็นตัวไปบ่ทัน